สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่างเป้เช่นเคย นะครับผม วันนี้ช่างเป้มี งานจะมาสรุปให้ได้ฟังกันนะครับเป็นเครื่องรุ่น Lenovo นะครับ IdeaPad สามสามศูนย์ เอส นะครับ เป็นรุ่นตัวเล็ก เป็นรุ่นตัวเล็กนะครับ มาในการเปิด ติดนะครับ เครื่องเนี่ยเปิดติดแล้วก็ไม่สามารถชาร์จแบตเตอรี่ได้นะครับ อาจจะมีชาร์จเข้าได้บ้างบางครั้งนะครับ แต่ว่า ออพอเราเสียบที่ชาร์จไปแล้วเนี่ย สัญลักษณ์ตัว สายฟ้านะครับ หรือว่าสัญลักษณ์แบตเนี่ยไม่ขึ้นนะครับ อ่า แล้วก็แบตเตอรี่เนี่ยจะลดลงเรื่อยๆนะครับ คือไม่ตัดชาร์จนะครับ แต่พอเราทำการ sleep เครื่องไว้นะครับ อ่าแล้วทำการเสียบสายชาร์จค้างไว้ด้วยเนี่ย ตัวแบตเตอรี่จะมีการชาร์จเข้านะครับ แต่ถ้าเราเปิดเครื่องไปชาร์จไปนะครับ เครื่องไม่สามารถ อ่าเบื้องต้นเนี่ย ได้ ตัว อ่าเปลี่ยนตัวแบตเตอรี่ไปแล้วนะครับ แต่ว่าก็ยังมีอาการเดียวกันนะครับ ลองเปลี่ยนหลายก้อน ลองเคลมหลายก้อนแล้วนะครับ ก็ ยังมีอาการเดียวกันนะครับ ก็เลยไปโฟกัสในเรื่องของตัวเมนบอร์ดนะครับ ผมก็ลองแกะตัวเมนบอร์ดมาเช็คดูนะครับ ก็เจอ จุดที่มันเสียอยู่นะครับ เนี่ยเดี๋ยวผมจะ เอา เปิดให้ดูนะครับ จุดที่มันเสียเนาะ อ่าอันนี้เป็นหน้าตาตัวเมนบอร์ดนะครับ ที่ผมทำการแกะออกมาเช็คนะครับ อ่าอุปกรณ์ต่างๆก็จะมีประมาณนี้นะครับ ซี พี ยู นะครับ มีการ์ดจอแยก นะฮะแล้วก็ อุปกรณ์ต่างๆนะครับ ตรงนี้ก็จะมีฝาครอบอีกทีหนึ่งนะครับ แต่ว่านี่ผมแกะฝาครอบออกมาแล้วนะครับ มาเปิดทำการเช็คดูก็มาเจอ จุดที่มันมีตัว C เนี่ยมันช็อตอยู่นะครับ ก็คือตรงนี้นะครับ อ่า C ชุดนี้จะเป็น C สิบเก้าโวลต์นะครับ หรือว่าเป็น ชุด วี ยี่สิบ พัทนะครับอ่าหรือ วี ยี่สิบ บวกนั่นเองนะครับ ตัว C ตรงนี้มันแตกนะครับ อ่าแต่ว่าเครื่องมันยังเปิดติดทำงานได้นะครับ เพราะว่าพอมันแตกไปแล้วเนี่ย มันยังมี อ่ามันยังมีค่าอยู่นะครับ มันสามารถรับส่งค่าได้อยู่ อ่าไม่ถึงกับช็อตศูนย์โอห์มนะครับ แต่ว่าตัวเนี้ยมันเสียไปแล้ว แต่ว่ายังมีตัวนี้ที่ใช้งานแทนได้อยู่นะฮะ อ่าตรงนี้ก็จะแก้ไปจุดหนึ่งนะครับ แต่ว่าจุดที่มันชาร์จไม่เข้าเนี่ย อ่าไม่ได้ ไม่ได้เกี่ยวกับตรงนี้นะครับ แต่ว่า ที่มันเสียเนี่ยอาจจะเป็นเพราะได้ครับทำให้ตัว ชุดชาร์จเนี่ยมันทำงานผิดปกตินะครับ ก็อาจจะเกิดจากตรงนี้ที่มันเสียหายไปนะฮะ อ่าทีนี้มาดูในเรื่องของตัว การชาร์จนะครับ อันนี้จะเป็นตัว แบตเตอรี่ connector นะครับ หรือว่าเป็น พอร์ตที่เอาไว้รับ ตัวซ็อกเก็ตตัวแบตเตอรี่นะครับ อาจะอยู่ตรงทางด้านนี้นะครับ แล้วก็จะมี R fill นะครับ หรือ อาร์ สิบ โอห์มเนี่ย ตรงนี้ที่จะคอยปล่อยไฟนะครับ ให้กับตัวแบตเตอรี่ แล้วก็ให้ไฟจากแบตเตอรี่เนี่ยไหลออกมานะครับ อาการของเครื่องนี้นะครับ ลองวัดไฟดูแล้วเนี่ย พอเราเสียบอะแดปเตอร์นะครับ ไฟ ยี่สิบ โวลต์เนี่ย มันจะไม่มีนะครับ มันจะใช้ไฟจากตัวแบตเตอรี่อย่างเดียวนะครับ ใช้ ไฟจากแบตเตอรี่เนี่ยจะมีทั้งหมด สิบเอ็ด โวลต์ถึง สิบสอง โวลต์นะครับ ไหลผ่านเข้าไปเลี้ยงตัวเครื่องนะครับ ส่วนไฟที่มาจากอะแดปเตอร์เนี่ยไม่มีมาเลยนะครับ ปกติแล้วอะแดปเตอร์เนี่ยจะต้องจ่ายไฟ ยี่สิบ โวลต์ใช่ไหมฮะ แต่ว่า ตัวนี้เนี่ยไม่ ไม่ทำการจ่ายไฟไปนะครับ ผมก็เลยมาไล่เช็ค MOSFET ตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะมี MOSFET อยู่ทั้งหมด สี่ ตัวด้วยกันนะครับ คู่หนึ่งนะครับจะเป็น คู่นี้นะครับจะเป็นในในเรื่องของตัว แบตเตอรี่นะครับ ส่วนคู่นี้นะครับจะเป็นในเรื่องของตัวระบบ ชุดชาร์จหรือชุด ดี ซี in นั่นเองนะครับ MOSFET ก็จะมีคำสั่งนะครับในการ เปิดปิดการทำงานนะครับต่างๆ อย่างเช่น เมื่อเราทำการเสียบ แบตเตอรี่ นะครับ แล้วก็ทำการเสียบสายชาร์จไปด้วยเนี่ย มันต้องตัดไฟจากตัว แบตเตอรี่ออกนะครับ เพื่อที่จะให้ไฟชาร์จเนี่ยไล่ไหลเข้าไป ให้กับตัวแบตเตอรี่นะครับจุดนี้ก็จะเป็นจุด คำสั่งของตัว MOSFET นะครับ ที่ทำหน้าที่ในส่วนนี้นะฮะ ซึ่งมันจะมี MOSFET ตัวหนึ่งนะครับที่เกิดการเสียอยู่นะครับ ก็คือตัวนี้นั่นเองนะครับ ตัวที่อยู่ด้านบนตรงนี้ มันช็อตลงศูนย์โอห์มเลยนะครับ ช็อตแค่ตัวเดียวนะครับ แต่ว่าตัวอื่นเนี่ย ยังสามารถทำงานได้อยู่นะครับ ตัวอื่นเนี่ยยังไม่เสียนะครับ จะเสียแค่ตัวนี้ตัวเดียวนะครับ ทำให้เวลาเราชาร์จเนี่ย มันอาจจะมีแบบว่าชาร์จไม่เข้าบ้าง หรืออาจจะชาร์จเข้าบ้าง แต่ใช้เวลานานหน่อยนะครับ หรือถ้าเปิดเครื่องไปชาร์จไปนะครับ ก็อาจจะมีทำให้ตัวแบตเตอรี่เนี่ยลดลงไปเรื่อยๆ เพราะว่า ตัวเมนบอร์ดเนี่ยไม่ได้ใช้ไฟจากตัวอะแดปเตอร์นะครับ ทำให้แบตเตอรี่เนี่ยมันมีการทำงานอยู่ตลอด อ่ะอันนี้ก็จะเป็น จุดที่ทำการแก้ไขไปนะครับ ก็จะมีอยู่ทั้งหมด สอง จุดด้วยกันนะครับ อ่าก็จะมีจุดที่ C short นะครับ อยู่ตรงทางด้านบนตรงนี้นะครับ ชุดไฟที่จะเข้าไปเลี้ยงตัว ซี พี ยู นะครับ แล้วก็จุดนี้อีกจุดหนึ่งนะครับ อ่าก็คือ MOSFET ที่ควบคุมในเรื่องของการชาร์จนั่นเองนะครับ อ่าการชาร์จตัวแบตเตอรี่ แล้วก็ การดึงไฟจากตัวแบตเตอรี่ หรือดึงไฟจากตัวอะแดปเตอร์มานั่นเองนะครับ อ่าก็จะ ประมาณนี้นะครับสำหรับการซ่อมนะครับ เดี๋ยวเรามาดูผลลัพธ์ที่ได้กันดีกว่านะครับ ว่า อาจจะสามารถใช้งานได้ตามปกติไหมนะครับ อันนี้ เป็นตัว เมนูตัว power and battery นะครับ เวลาเราทำการเสียบตัวอะแดปเตอร์ไปแล้วเนี่ย ตรงนี้มันจะขึ้นรูปสายชาร์จขึ้นมานะครับ อ่านี่ตรงนี้ขึ้นสายชาร์จขึ้นมาแล้วนะครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยตอนเราเสียบไปเนี่ย ตัวไฟสถานะก็จะไม่ขึ้นนะครับ ไฟสถานะสีขาวตรงนี้นะครับ แล้วก็ สัญลักษณ์ตัวสายฟ้าตรงนี้เนี่ยก็จะไม่ขึ้นเหมือนกันนะครับ ต้องทำการพับหรือสลิปไว้นะครับ ไฟถึงจะขึ้นหรือเครื่องเนี่ยจะถึงถึงจะชาร์จนะครับ อ่าตอนนี้ก็ทำการแก้ไขเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะลอง ถอดออกนะครับนี่ตัวสายฟ้าหายไปแล้วนะครับ แล้วก็ลองทำการ เสียบใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ สัญลักษณ์สายฟ้านะครับขึ้นตามปกตินะครับ สามารถชาร์จไฟได้นะครับ แล้วก็แบตเตอรี่เนี่ยไม่ลดลงเรื่อยๆนะครับ ก็จะค่อยๆเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ก็ขอสรุปไว้เพียงเท่านี้นะครับ อาจจะ มีประโยชน์กับ บางท่านที่เจออาการนี้อยู่นะครับผม ก็ขอแชร์ประสบการณ์ไว้นะครับผม สำหรับลูกค้านะครับที่ต้องการอยากจะซ่อมเครื่องในอาการ ชาร์จ เข้าบ้างไม่เข้าบ้างนะครับ ไม่ว่าจะเป็น notebook macbook นะครับ สามารถติดต่อนัดกับทางช่างทางแอดมินใน Line นะครับ Facebook Fanpage นะครับ หรือช่องทางอื่นๆได้เลยนะครับ เหล่านี้ช่างเป้ขอตัวลาไปก่อนครับผม เดี๋ยวเจอกันใหม่ไลฟ์สดหน้าครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมมากๆเลยครับผม ขอบคุณครับ